ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ กับ stevekung นะ ใน Minecraft Let's Play ใน episode ที่เท่าไหร่วะ 11 นะฮะ เอ้ย 10 ดิ ทำไม Ender Dragon มัน respawn ได้อย่างไร ผมเพิ่งออกจาก <laughs> The End มาเมื่อกี้เอง เฮ้ย ขอกลับบ้านก่อน แป๊บนะ โอ้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน อาย lag ไม่มี Optifine เงี้ยฮะ อย่างเงี้ยแหละฮะ มัน lag ๆนิดนึง โอเค อ่ะ รอแบบโหลดสักครู่หนึ่ง <laughs> มัน lag มากนะ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน 15W31B นะ อ่ะ เรามาเล่นใน development version นี่แหละ ไม่สนอ่ะ มีบั๊กอะไรก็ช่างมันนะ เรา backup ไปแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ว้าว มัน lag ไปไหมอ่ะ <laughs> ถ้า lag ก็บอกกันด้วยนะ มัน เอาแค่นี้ก็น่าจะพออยู่มั้ง เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ โอเค กลับมาเป็นปกตินะ เอาธนู โอ้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยลืมไปหมดละ <laughs> คือก่อนหน้านี้ไม่ว่างนะ เอ๊ะ ทำไม ริเวอร์กูเป็นงี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย มันคืออะไร <laughs> โอ้โห ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย ขอเวลาสักครู่ไปเปลี่ยน resource pack แป๊บนึงนะ โอเคฮะ กลับมากันต่อนะ เมื่อกี้ไปเปลี่ยน resource pack มาเรียบร้อยแล้วนะ คือในเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันเขาอัปเดตพวกโมเดลอะไรใหม่หมดนะ ผมก็เลยต้องอัปเดตตามนะ ก็ตามนี้ อ่ะ โอเค กลับมาเป็นปกตินะ <laughs> มันเมื่อกี้มัน render ซะเละเลยอะโอ้โห อุ้ย นี่ว่าเล่น Terraria ก็จะเอาออกมาอันเดียวสักหน่อยหนึ่งโถ ติด Terraria นะ ก่อนหน้านี้นะ ติดโคตรเลยนะ เอ๊ะ แล้วธนูกูหายไปไหนวะ สักครู่นะ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานลืมเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ อันไหนวะ ไอแลก นี่มั้ง โอเค อันนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ธนู เรามี Spectral ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าธนูเนี่ย สามารถเอาไป craft เป็น Spectral Arrow ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> มีเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาไป craft แล้วกัน โอ้ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานฮะ รู้สึกคิดถึงคิดถึงนะ ลืมไปหมดแล้วว่า เอ๊ะ เราทำอะไรไว้มั่ง เอาขวดเก็บ ไม่ใช่ ชุดเกราะก็ เอาเพชรมา แวบ ไม่เอาอันที่ใช้แล้วดิ อยู่ไหนวะ ขอหาแป๊บนึงนะ มันไม่ได้เข้ามาเล่นนานจริงๆนะ คือก่อนหน้านี้ผมไม่ว่างโคตรๆเลยนะ แบบว่างานนี่ท่วมนะ ทั้งงานหลายๆอย่างนะ ข้างล่างนี่มีนี้อยู่ คือก่อนหน้านี้อาจารย์ให้ไปหา ที่ฝึกงานนะ ก็ไล่หากัน เหนื่อยอะ <laughs> ก็นะ หาที่ฝึกงาน มีงานโปรเจกต์เว็บแหลกอะไรวะเนี่ย โปรเจกต์ทำเว็บเพจอีกนะ โอ้โห คืองานเยอะจริงๆ แบบผมแบบหาเวลาว่างให้กับตัวเองไม่ได้เลยนะ แบบมานั่งทำอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวไป The End ไปกำจัด Ender Dragon นะ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถอะไรนะ ทำให้ Ender Dragon มัน respawn ได้ก็คือใช้ clay นะ ทำเป็นหน้า creeper แต่ผมเห็นกัปตันสปาร์เคิลเขาทำ แบบเอา clay มาต่อแบบเป็นกำแพงสูงๆไปอ่ะ มันก็ใช้ได้นะ แสดงว่ามันถ้าจะเป็น debug mode อยู่มั้ง รู้ดิ อ่ะ เราไปกันดีกว่า ได้ละ ข้างนอกลมแรงมาก กลัวเดี๋ยวกลัวไฟดับนี่แหละ มึงมาตกทำหอยเลยตอนนี้ <laughs> อ่ะ โอเค เราเจอ Ender Dragon แล้ว ฝนตกเต็มเลย ไป เนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไม่ได้เปิด Render Distance สูงก็เป็นอย่างนี้แหละ มันแหลกอ่ะ เข้าใจไหม พอมันแหลกแล้วคนดูเขาจะดูไม่รู้เรื่อง ฝนตกด้วย โอ้โห จะบ้าตาย เฮ้ย Ender Dragon อยู่ไหนวะ มันไปไหนวะ เอาไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล อุ้ย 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 อย่า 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 อ๋อ ไม่ใช่ โอเค ก็นึกว่ามันทำอะไร อ๋อ ไม่โดน ฮัลโหล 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 อย่าเข้าไปใกล้มันมากนัก เฮ้ย ท่านทำไมมันทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้ มีการพ่นด้วย เฮ้อ ไม่โดนหรอกเว้ย อ๋อไม่ได้เล่นนานมัวแต่ติด Terraria <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมก็ติด Terraria มากนะ มันสนุกมาก ผมเห็นลุงเอโทเล่นก็ตามนั้นอ่ะ มันดังไปไหม option เขาลืมเขาเอาลบ อะไรนะเขาเรียกว่า Super Secret Setting บวกกับ Alternate Block เอาออกนะ ก็ตามนั้นลืมพูดไปใน รีวิว <laughs> Skin Customization ตรงนี้ผมก็ลืมนะ <laughs> ไม่เป็นไร มันรีบนะฮะ โอเค ตามนั้น กลับมาครับ <coughs> ถ้าถ่ายจอเล็กจะเป็นอะไรไหมเนี่ย พอดีคือตอนนี้ผมถ่ายจอใหญ่อยู่นะฮะ มันก็อาจจะแหลกๆนิดนึง อุ้ย ลืมไปมัน fireball มันไม่เห็นอ่ะ มัน invisible firewall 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 fireball ดิ แม่ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ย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  ทำไมการสู้นี่มันโหดจังเลย มา ติดตรงนี้แหละ เออ อีกนิดเดียวจะตายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา End Gateway กันดีกว่านะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรมั่งนะฮะ จะตายแล้วนิดเดียว โอเค ไม่ใช่ว่าถ้าฆ่ามันเสร็จแล้วกลับบ้านไม่ได้เป็นอะไรที่ <laughs> เลเวลก็70เนี่ย มาบวกกับไอ้นี่อีกจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย ว้าว โอเค อ่ะ เลเวลเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวมา The End สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปเอาพวก ขวานพวกอะไรนี้ด้วยแล้วกัน เอาลืมไปไม่ใช่ Terraria มันสามารถเอา <laughs> อะไรอ่ะ คือเอาของทิ้งได้เลยอ่ะ กลับโอเค กลับบ้านสักครู่หนึ่งนะ แวบ เป็นไงบ้างฮะ กับทัศนียภาพใน Nether หมอกหายไปแล้วนะ เป็นอะไรที่แมวมาก แหม แล้วฝนแม่งก็ตกดังเลยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินกันหรือเปล่านะ ฝนตกหนักด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็ถ้าไม่ได้ยินอะไรยังไงกันก็เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มเสียงในโปรแกรมตัดต่อแล้วกัน โอเค แว็บ เดี๋ยวเราจะไปหา เดี๋ยวหา ขอหา อะไรนะ End Gateway สักครู่หนึ่งนะ มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่แน่ใจครับ อย่างน้อยเดี๋ยวก็ต้องเจอแหละ นิสาพูดดังแล้วเนี่ย โอเคเจอละ อยู่ โอ้โห อยู่ตรงทางเข้านั่นเลยฮะ ก็ดี <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเอา Ender Pearl เพิ่มนิดนึง กันกลับไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ ก็อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วกูจะโยนเข้าไหมนั่น น่าจะเข้าอยู่ Ender Pearl แวบ 4 อันเองเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาเพิ่มใน นู่นก็ได้ ท่านผู้ชมฮะ มันแปลกๆไหมฮะ ผมว่าอัปเดตมามันทำไมมันกากอย่างเงี้ย ดูดิ ทำไมมันได้แค่หนึ่งอะ ผมว่ามันไม่ใช่เป็น default อะไรของมันเลยนะ กำ เปลืองหนังสือ <laughs> กับ Enchant Book กูอีกแล้วนะ เก็บไป นี่ของกากมาทั้งนั้นเลย ไม่มีอันไหนเทพๆเลยนะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้แล้วก็เดี๋ยว แวบไป End Gateway แป๊บหนึ่ง พอดีมาเผา <laughs> เลเวลนิดหน่อยนะ <coughs> เอาไว้เท่านี้น่าจะพออยู่มั้ง ป่ะ ไปออยแลก มันจะโยนถึงไหม วิ่ง วิชิบหาย ว้าย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> เราจะยอมตายไหม จะยอมตายดีไหม มันคงไม่เป็นไรมั้ง <coughs> โอเค มา เสร็จเรียบร้อย สำรองแมปไปเรียบร้อยละ ไม่ได้แดกนะเมื่อกี้ แหม ไม่น่าเลยทรู <laughs> ตายแบบงงๆนะ โอเค อ่ะ และก็เราก็จะโยน Ender Pearl เข้าไป แวบ มา จะมาดูกันดีกว่านะว่าเราออกมาพันกว่าเลยเหรอ ว้าว แป๊บ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนไปมองหน้า Enderman ด้วยนะ ชิบหาย โอเค ไม่ ตามนั้น เดี๋ยวเราจะตามหา End City กันดีกว่านะ โอเค นี่มันใช้มือทุบได้เลยนี่หว่า ก็นึกว่าจะอันนี้ แล้วก็เอาไอ้ chorus flower เนี่ย ทำไงอ่ะ จะหยิบขึ้น จะยังไงดี เดี๋ยวก่อน แวบ โอเคได้ เยี่ยม เอาไปปลูกนะ เดี๋ยวจะทำฟาร์ม chorus flower ใน ฟาร์ม chorus plant อะไรนี่แหละ episode หน้านะ เดี๋ยวจะดูก่อนถ้ามีเวลาว่างนะ ในที่นี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ง้อกินแล้วก็จะ teleport ได้นะ อือฮึ โอเค เก็บนิดเดียวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราขอตามหา End City ดีกว่านะ ตอนนี้ผมรู้สึกรำคาญฝนมากเลย แม่ง ถ้าจะให้หยุดถ่ายก็ไม่ได้นะ มันแบบ ต้องดูก่อนนะว่ามันจะเจออะไรไหมหวัดดี เฮ้ย เดี๋ยว ลืม mark ทาง โอ้โห เกือบลืม แม่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเรากินอาหารข้างนี้ได้ไหมอ่ะ เออ กินได้ด้วย <laughs> แม่ แปลกๆดีฮะ โอเค ขอ mark ทางไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืมอีก ลืมก็ซวย เดี๋ยวก็หาทางกลับไม่ได้ก็เป็นอะไรที่แมวมาก ติดแมวแล้วเนี่ย โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวจะขึ้นเหนือป่ะเนี่ย <laughs> มันลงทิศตะวันตกนี่ว่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็จะลองไปดูก่อนนะกันว่ามัน จะเจอไหมอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเราขอตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ เจอแล้วง่อ แล้วกรูจะข้ามไปยังไง <laughs> เมื่อกี้ก็ใช้ Ender Pearl ปามารอบหนึ่งละก่อนนี้ก็โอเค ไปก็ไป ปิ้ว อุ้ยใหญ่ด้วย มา เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดีกว่านะ ว่าเราจะฆ่าเจ้าไอ้ shulker mob นี้ได้ไหม มันมีเรือไหม อุ้ยชิบหาย ลืมอ้าย no โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว คันจมูก มาคันอะไรตอนนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้โดนแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาตรงนี้ มา เก็บ End Rose เล่นดีกว่านะ <laughs> เอาไปตกแต่งบ้านนะ ไม่อะไม่ได้ตกแต่งบ้านอะมัน โอเค เมื่อไหร่จะหมด โอเค หมดละ ฮัลโหล เอามันอยู่ด้านไหนเนี่ย ฮัลโหล แมปโจมตีอย่างแรง โจมตีอย่างแรง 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 โอ้โห มัน warp ได้ด้วย มันตายแล้ว Enderman เอามัน warp ไปไหนอะ ฮัลโหล เอามัน warp ไปไหนละ เฮ้ย you เอามันหายไปเลย อ้าว ฮัลโหล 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 ไม่เป็นไร มันหายไปละ เดี๋ยวขึ้นมาด้านบน ปักท็อต คลิกขวาก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาก็คงรีมูฟไอการบล็อกของดาบนี้ไปแล้วล่ะ คือผมก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วล่ะไอการบล็อกเนี่ย <laughs> ไม่เคยใช้สักที อุ้ยอุ้ยตก อะไรเนี่ย อ๋อ มันติด โอเค อ้าว มี shulker นี่หว่า อู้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  โอ้ no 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 oh shit no ทำอะไรกูเนี่ย <laughs> จะเข้าไปหา loot สักหน่อยนึงอะ เออ ดีนะใส่ feather ไปไหนวะ โอ้ย โอ้โห มาไง ตกใจหมด <laughs> เมื่อกี้ตกใจ อ้าว วะ อือหือ โอ้ เฮ้ย อย่าเพิ่งปล่อย พอ ไม่ drop EXP ด้วยนะ แล้วมีอะไรเนี่ยบนนี้ เพื่อ อะไร จุดประสงค์ได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บอะไรทีหลังเอาแล้วกัน มันคงไม่ spawn อะไรแถวนี้หรอก โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนต่ออีกนิดนึง เราจะมาดูกันว่าจะเจออะไรไหม ผมมองว่าคงจะมีนะ ความจริงก็ใช้ Ender Pearl ปาไปก็ได้นะ แต่กลัวว่ามันจะ มี shulker อยู่ข้างบนด้วย ไม่มีธนู ทำไงดี อ้าว โอ้ตก ประมาณว่าข้างบนไม่น่าจะมีอะไร อ้าว ตาย ตาย ตายซะ ตายซะ โอเค มาเพื่ออะไรเนี่ย ข้างบนไม่มีอะไรเลย <laughs> แปะไว้งี้ แปะไว้งี้หรือเปล่า ไม่รู้ นะ ข้างบนมีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ป้ายให้ โอเค tower ตรงนี้ ขอเก็บนี่ก่อน <laughs> โลกของอะตอนนี้ โอเค แวบ อุ้ย อ้าย ขออภัยนะที่คำหยาบเมื่อกี้แวบออกมา เอาไปไหนละ เอามันฆ่ากันอีก <laughs> งั้นก็ปล่อยให้มันสู้กันไปนะ มัน <laughs> โอ้ no no โอเค ขอบคุณมาก มีประโยชน์มากครับ เมื่อกี้มันสู้กันเองนะ เยี่ยมเลย <laughs> จะหมดแล้ว ค้างอยู่แถวนี้ก่อน โอเค ไปกันต่อ อย่าสิ รีบยิงมาเร็วๆสิ โอเค thank you ขอบคุณมาก พวกนายมีประโยชน์กับฉันจริงๆเลย โอ้ย อย่าเพิ่งมีประโยชน์ตอนนี้ เอาของก่อน ได้อะไรก็ได้มาเหอะ อยากได้เนี่ย beetroot seed อ้าว โอเค มีข้างบนอีก นิดนึง หรือเปล่า ไม่มีแล้วอ่ะ กำ เดี๋ยวผมต้องตามหา beetroot seed ละครับ ตอนนี้ จะเจอไหมวะ อุ้ย มันก็ไม่ค่อยดีอะไรสักเท่าไหร่นะ <laughs> ในการใช้มืออีกมือหนึ่งอะ ไม่น่าจะเจออีกแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าก็ขอจบยัง เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาคอมเมนต์มาอ่านก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมหาทางกลับไม่เจอครับ เจอละ ฟิว เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาคอมเมนต์มาอ่าน เดี๋ยวก็เรามาตามหา End City อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะ อ่ะ เราก็ได้คอมเมนต์ วันนี้ผมเลือกมาประมาณ6คอมเมนต์นะ 6 มั้ง ไม่รู้ดิ อ่ะ โอเค ก็มาคำถามแรกเลยนะ จากไทวันอัดสยามนะ พี่หายไปไหนนานจัง โอเค เดี๋ยวขอพูดเต็มๆเลยแล้วกันว่า คือก่อนหน้าเนี้ย หลังจากที่ถ่าย Let's Play episode ที่ 9 ไปเนี่ย ผมก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำ mod ละ แก้บั๊กนรกอะไรของผมเนี่ยแหละ และหลังจากนั้นมาก็ผมก็เห็นลุงอีโทสแลบบวกกับเพื่อนของผมเล่น Terraria ก็เลยสนใจ เฮ้ย แม่งน่าเล่นว่ะ มันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรเงี้ย ผมก็อ่ะจ่ายตังค์ให้มันไป 200 กว่าใน Steam มัน เพราะผมไม่รู้จะเติมอะไรยังไงเข้า Steam ตัวเองนะ ก็จ่ายให้มันไปนะ แล้วก็ใช้ Steam เพื่อนนี่แหละเล่นเอานะ achievement อะไรก็ขึ้นในนั้นอ่ะ แล้วก็ก๊อปไฟล์ <laughs> มันเล่นบ้านนะ มันก็เล่นได้นะ ก็ติดแบบโคตรๆเลย แล้วก็ คือหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ติด ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเป็น อาจารย์ให้ไปหางานนะ หาที่ฝึกงานนั่นเอง <coughs> หาที่ฝึกงานบวกกับทำโปรเจกต์โครงงานเป็นเว็บ อะไรที่ทำเองอะไรเงี้ย โอ้โห งานถือว่าไอ้สองงานนี้เป็นงานที่หนักมากนะ แบบ คือ ต้อง ไปหาที่ฝึกงานด้วยอะไรเงี้ย แล้วบวกกับ เอ๊ะ กูต้องคิดจะทำยังไงดีวะ ไอ้กับไอ้เว็บ ที่อาจารย์สั่งมาอะไรอย่างงี้นะ ยากนะ คือ HTML ผมก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะ เรื่องการ จัดอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเพื่อนช่วยให้ช่วยหาแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หาเป็น อย่างเช่นจะเอา Twitter มาใส่ในหน้าเว็บเราอะไรเงี้ย เห็นหลายๆเว็บเขาก็ทำนะ ก็ผมว่าก็ง่ายๆอยู่ แต่ผมงงไอ้ที่มัน error ตรง JavaScript นี่แหละ <laughs> นะ แล้วก็เริ่มว่างแล้วช่วงนี้นะ ต้องขึ้นอยู่กับเวลาบวกกับ งานที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยนะ โอเค อ่ะ คำถามต่อไปนะ ทำไมพวก ลืมอ่านชื่อ โทษ ที่ อะไรเดี๋ยวแป๊บ หันหน้าลง ทีละเทศ ศิริ วัชพันธ์ น่าจะอ่านอย่างนี้นะ อ่ะ <laughs> ทำไมพวกพี่ถึงชอบเรียกว่าลุงอะ เช่นลุงเบส ลุงคิม อ่ะ ก็ อย่างที่เห็นเนาะ ถ้าใครมีเฟซส่วนตัวผมนะ ก็ ชื่อก็เขียนอยู่เนาะ ก็ลุงเบสผู้เปิดโลกอะไรอย่างนี้นะ <coughs> อุ้ย <laughs> โอ้ย คือที่เรียกเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนม.2 ละ คือทีแรกผมก็นึกๆอะไรของผมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ถ้ามึงเกิดก่อนกู กูขอเรียกมึงว่าลุงนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ ก็เลยเรียกเพื่อนผมมาอย่างนั้นว่าลุงคิมอะไรอย่างงี้นะ และหลังจากนั้นเพื่อนผมก็เรียกผมตามนะ เรียกตามเป็นลุงซะงั้นเลย แก่เลยทีนี้ อ่ะ ก็เรื่องก็เริ่มมาตอนนั้นแหละ แล้วก็หลังๆมาก็ มีคนแฟน มีหลายๆคนก็ เรียกผมนะว่าลุงอะไร ก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ อ่ะ โอเค คำต่อไปนะ จากบัสไมซีนะ <coughs> พี่ครับ ทำไมพี่ไม่มีเน็ตแล้วเห็นสกินได้ครับ อ่ะ คำถามนี้ก็มันก็มีเยอะเหมือนกันนะ <coughs> อ่ะไอ้ที่ไม่มีเน็ตเนี่ย ก็ที่เห็น skin อย่างนี้นะ คือในโฟลเดอร์ในตัว minecraft.jar เนี่ย มันจะมี texture อยู่ข้างในอยู่ก็คือเป็น texture Steve นะ <coughs> ก็ ผมก็เขียนทับไฟล์ลงไปนะ แบบยังไงอะเอารูป skin ตัวเองมาใส่แล้วก็บีบอัดไฟล์ลงไปอย่างเงี้ยนะ คือก็ rename Steve rename ชื่อ skin ของผมก็เป็น steve.png แล้วก็แปะเข้าไปใน โฟลเดอร์นะ ก็แค่นี้ก็ได้ละเป็น skin อย่างเงี้ย แล้วก็หัว ไอหัว อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรหัวอะไรนะ หัวคนธรรมดานี่แหละ มันก็จะเป็นรูปหน้าผมนะ ก็ทำอย่างนี้ไปก่อนนะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปงั้นๆอ่ะ <laughs> โอเค อ่ะ คำต่อไปนะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ จากวิรพันธ์จันทภานะ พี่ครับทำโกฟาร์มหน่อยได้ไหมครับ ได้ทั้งทองได้ทั้งเลเวล E <laughs> ได้ทำยังไงให้ Copy คำสั่งใน Minecraft ได้ครับ ก็เป็นคำสั่งก็พื้นฐานอยู่แล้วล่ะ ถ้าใครทำพวก Word อะไรเนี้ยก็ Copy Paste อะไรอย่างเงี้ย ก็ Ctrl A Ctrl A ก็คือการคุม Ctrl C ก็คือการ Copy ข้อความนั่นแหละ ส่วน Ctrl V ก็คือวางนะ Ctrl Z ก็คือย้อนกลับ Ctrl Y ก็คือไปต่อ ถ้าแบบเราย้อนกลับแล้วไปต่อได้อะไรอย่างงี้นะ ก็อันนี้คือพื้นฐานเลยนะ แป๊บ End City อยู่ไหนเนี่ย เดินมาก็เพลินเลย อ่ะ ส่วนฟาร์มทองก็ผมกะว่าจะมีแผนทำเร็วๆนี้นะ แต่เสียดาย 1.9 มาก่อนนะ เดี๋ยวจะทำเป็น chorus plant farm นะ แต่เสียอย่างเดียวคือ potion ที่ผมทำไว้มันเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ stun อะ <laughs> มันเดี๋ยวต้องรอเขา Minecraft เขาอัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คงเสียดาย potion ไปเลยนะฮะ แหม ก็คงต้อง มัน backup ไม่ได้อ่ะ ผมก็คงต้องยังต้องเล่นในเวอร์ชัน 1.8 ไปก่อน ไปพังๆก่อนแล้วกัน อันนี้ผมก็เข้ามา เช็คเลยเฉยๆนะ อ่ะ โอเค จาก คอมเมนต์ต่อไปนะ จาก XDM Pikachu นะ พี่ทำฟาร์มปลาหมึกเลย เห็นแล้วครับ ง่ายมากครับ โอ้โห ใช้น้ำแข็ง น้ำ ไฟ แล้วก็ปล่อยให้ปลาหมึกมันตกลงมา ปิ้ว ตึบ แค่นี้ฮะ แต่พื้นที่ที่เหมาะที่สุดที่จะทำฟาร์มปลาหมึกก็อยู่ ประมาณทะเลทรายนะ เพราะมันไม่ค่อยจะมีแหล่งน้ำนะ ก็ถือว่า ส่วนตรงนั้นก็เป็นเรื่องดีนะ ก็ทำฟาร์มได้ง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวจะไปทำแถวนั้นแหละ เดี๋ยวจะหา แป๊บนะ เหมือนเห็น ไม่เห็น เดี๋ยวก็ต้องหาทะเลทรายแบบที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน ตอนนี้มันอยู่ไกลมากนะในแมปผมนะ อ่ะ โอเค คอมเมนต์สุดท้ายนะจากซูเปอร์คีเมกทีวีอ่านถูกไปเดี๋ยวตรงเนี้ย <laughs> ชื่อไวรัสชื่อว่าอะไรนะครับพี่ อ่ะ ไวรัสในที่นี้น่าจะหมายถึงไวรัสโทรจันที่ผมเคยบ่นไปตอน episode ที่แล้วมั้ง ก็เป็นไวรัสโทรจันชนิดหนึ่งที่ทำให้คอมค้างถึงขั้นแบบ <laughs> เดี๋ยวเซ็นเซอร์ตรงนี้ลืมมันชอบเผลอพูด นะ ก็คือมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่แบบ แม่งเป็นอะไรที่ คือมัน ทำคอมค้างก็ได้อะมัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโทรจันอะไรนะ ไม่รู้ไม่เก่งเรื่อง network ครับ แต่ที่แน่ๆมันจะทำให้ CPU run 100% เต็ม นะ เป็นไวรัสที่คือไม่ค่อยชอบเลยแบบเล่นอะไรแบบ เหมือนไร้สาระมากอะ <laughs> ก่อนนะ คือความรู้ที่มีผมเอามา ใช้ทำประโยชน์ดีกว่า แล้วก็มีไวรัสอีกอันนึง มันจะเป็นไวรัส ไวรัสไหนนะ ไม่รู้อะ มันเขาเรียกว่าโทรจันโปรแกรม Dark Comet มั้ง ดูดิ จะข้ามไปไงดี ไม่มีบล็อกด้วย โอ้โห มันเป็นโปรแกรมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะ แต่ก็ไม่ค่อยรู้พวกไวรัสอะไรสักเท่าไหร่ เพราะมันคงไม่น่าจะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมมั้ง เท่าที่คิดไว้นะ รู้ดิ มั่วเอา <laughs> นะ ก็คือมันจะทำให้ตัวไฟล์เนี่ย svshost.exe เป็นของ network อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ลืมนะ ทำให้ CPU มันรัน 100% ถือว่าเป็นไวรัสที่แม่งแรงนะ ทำให้เครือข่ายแบบคอมในเครือข่ายวงแลนนี่ค้างกันไปเลยทีเดียว ไม่ดีนะ อย่าไปเล่นนะ คอมพังเลยโดยไม่รู้ตัว จะข้ามไปไงวะเนี่ย แวบ โอเค แต่อีตรงข้างหน้าเนี่ยนะสิ จะไปหา End City สัก หน่อยนึงอ่ะ มันถึงไหม ไม่มี Optifine ซูมไม่ได้ โอเค ถึง นะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้สำหรับ Minecraft Let's Play ใน episode ที่ 10 นะ อ่ะ เอากลับมาที่เดิมเหรอ กำ <laughs> ก็นึกว่ามาที่ใหม่โห อดนะ โอเคนะ ถ้า Minecraft เขาแก้เรื่อง potion แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะอันนี้ก็เล่นๆไปงั้นนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ผมนี่เก็บไว้อยู่นะ เดี๋ยวก็จะ downgrade map ไปเป็น 1.8 นะ ในที่นี้มันคงไม่ support อะไรหลายๆอย่างนะ bug มันก็เยอะเหมือนกัน คือเนื่องจากเขาแก้ไอ้ที่ bug อันนั้นนะมั้ง ที่ว่า potion ID มัน <coughs> ไม่ตรงกับใน Creative นะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ มัน <laughs> ก็เลยออกมาเป็นก้อนเนี้ย โอ้โห ดูแปลกๆฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ ก็ มาต่อกัน episode หน้านะ ไม่น่าถึง <laughs> เราไม่ถึงนี่ GG เหมือนเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห นะ โอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม